วันนี้วิจะมาช่วยแม่ตัดลำหญ้าไปปลูกนะคะทุกคนค่ะ หลังจากที่แม่วิสาธิตให้ดูนะคะ วิก็จะมาทำบ้างแล้วค่ะ เป็นครั้งแรกของวินะคะ ในการตัดลำหญ้าแบบนี้ ที่วิกำลังตัดอยู่นี่เป็นลำหญ้าของเนเปียนะคะ ใบของหญ้าเนเปียเต่ากับกระต่ายก็กินได้นะคะ ทุกคนคะ ไม่เฉพาะว่าวัวนะคะ หญ้าพันธุ์นี้สามารถนำลำเขาไปปลูกต่อได้นะคะ เพราะเขาจะมีรากออกมาถ้าเขาแก่มากค่ะ ถ้าเราไปซื้อหญ้าเนเปียจากฟาร์มนะคะ ทุกคนคะเขาขายให้ท่อนละบาทนะคะ ค่อนข้างจะแพงอยู่นะคะ ท่อนหนึ่งก็เท่ากับที่วิสับออกไปนั่นแหละค่ะ ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ ไม่ได้ขายให้ลำละบาทนะคะ เขาขายท่อนละบาทค่ะ เดี๋ยววันไหนว่างๆ วิจะพาทุกคนไปดูสวนที่เราเช่าไว้นะคะ แม่วิเช่าปลูกหญ้าโดยเฉพาะเลยค่ะ ปีนี้แม่วิว่าจะไม่เช่าสวนต่อนะคะ แม่วิก็เลยจะเอาพันธุ์หญ้าไปขยายไว้ที่ทุ่งนาค่ะ ที่นาก็มีหญ้าอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ จะเป็นต้นที่ต่ำกว่านี้ค่ะ จะเป็นพันธุ์หญ้าลูซี่นะคะ เราขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ดค่ะ หรืออีกแบบหนึ่งก็จะเป็นการขยายพันธุ์โดยการขุดตอนะคะ ทุกคนคะ ไม่ว่าจะเป็นหญ้าเนเปียหรือหญ้าลูซี่ ก็สามารถขยายพันธุ์โดยการขุดเขาออกมาปลูกนะคะ แต่แบบนั้นค่อนข้างจะรอดยากค่ะ เพราะรากเขาจะเริ่มเน่านะคะ เขาไม่ขยายต่อค่ะ แต่ถ้าเราขยายพันธุ์แบบใช้ลำต้นหรือเมล็ด เขาก็จะติดดีกว่านะคะ ในระหว่างที่วินั่งตัดหญ้าอยู่นี่ พ่อวิก็จะเดินไปเดินมานะคะ ทุกคนค่ะ พ่อเองก็ต้องเตรียมของออกไปทุ่งนาค่ะ หญ้าลูซี่พวกนี้ พ่อวิตัดจากหลังบ้านเองนะคะ ก็เลยได้หน่อยนึงค่ะ ที่หลังบ้านก็มีไม่ค่อยเยอะนะคะ ส่วนมากจะอยู่ที่สวนค่ะ บริเวณบ้านวิก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ทุกคนค่ะ ก็มีแต่ป่าหญ้าทั้งนั้นเลยค่ะปลูกไว้ให้วัวให้ควายกินนะคะ พื้นที่ตรงไหนว่างพ่อวิก็ขยายพันธุ์หมดเลยนะคะ เพราะตอนนี้เข้าหน้าฝนแล้ว ถ้าเราปลูกหญ้าช่วงหน้าฝน หญ้าจะติดดีกว่านะคะ ทุกคนคะ ช่วงนี้พ่อกับแม่วิก็จะยุ่งๆนะคะ ทั้งปลูกหญ้า ทั้งตัดหญ้าให้วัวค่ะ ดูจากลำต้นที่กองอยู่หน่อยนึง ตัดไปตัดมาก็ได้เยอะอยู่นะคะ มองไปอีกทีคือได้ครึ่งกระสอบแล้วค่ะตอนนี้วิก็เร่งมือสุดๆเลยนะคะ เพราะกลัวพ่อกับแม่จะออกไปทุ่งนาก่อนค่ะ ไม่อยากให้พ่อเข้ามาอีกรอบนะคะ เปลืองน้ำมันรถค่ะทุกคนคะ ก็อยากให้พ่อเอาไปด้วยเลยรอบเดียวนะคะ วิก็เร่งมือตัดให้เสร็จก่อนแม่จะอาบน้ำเสร็จค่ะ หญ้าพันธุ์นี้วิว่าตัดง่ายดีนะคะ ทุกคนค่ะ เวลาเราตัดใบไปให้วัว ใช้เกี่ยวตัดเป็นกอเป็นกอเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราปลูก เราปลูกให้เป็นกอค่ะ จะได้ตัดง่าย แต่ข้อเสียของหญ้าพันธุ์นี้คือต้นสูงมากเลยนะคะ ถ้าเราตัดเขาไม่ทัน เขาจะสูงท่วมหัวเราเลยค่ะ ที่บ้านวิมีวัวมีควายไม่กี่ตัวนะคะ ทุกคนคะ แต่กินจุมากเลยค่ะ ช่วงหน้าฝนแบบนี้ยอดหญ้าแตกดีมากเลยค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ ทุกคนคะ ส่วนช่วงหน้าแล้งเราก็จะเก็บฟางข้าวไว้ให้เขาทานนะคะวัวควายจะเจริญเติบโตก็ช่วงหน้าฝนนี่แหละค่ะ มีหญ้าสดๆให้เขาได้ทานทุกวันเลยค่ะ วิตัดลำหญ้าเสร็จแล้ววิก็จะพาทุกคนมาดูสวนที่พ่อตัดไปนะคะ นี่แหละค่ะ คือพื้นที่หลังบ้าน อันนี้คือเหลืออีกหน่อยนึงนะคะ เขายังไม่แก่ดีค่ะ พ่อวิก็เลยยังไม่ตัดนะคะ ส่วนที่โล่งๆอยู่นู่นคือตัดออกไปแล้วค่ะ ปกติแล้วเราก็จะให้วัวกินทั้งลำต้นและใบเลยนะคะ แต่รอบนี้เราเก็บลำต้นไว้ไปทำพันธุ์ค่ะ ใบที่เหลือเราก็จะเอาไปไว้ให้วัวค่ะ วิคิดว่ามันจะได้น้อยๆนะคะ ไปๆมาๆก็ได้กระสอบหนึ่งอยู่ค่ะทุกคนค่ะ เอาไปขยายพันธุ์ที่ทุ่งนากันค่ะ